สวัสดีจ้า มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆ ผู้เก่าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวสกลมารอบค่ำจ้ะ สาวสกลเพิ่งเลิกงานเนาะ เลิกงานแล้วกะได้หาแนวกินข้าวแลงมากิน ข้าวแลงสาวสกลมื้อนี้ได้ลาบกุ้งสุก สาวสกลเอากุ้งสดนี่แหละ แล้วมาลวกให้มันสุก แล้วก็เอามาลาบใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น คือบ้านเฮานี่แหละเนาะ ก็เลยเอามากินเป็นข้าวแลง มื้อนี้สาวสกล ข้าวแลงของสาวสกลเด้ออันนี้ <laughs> แล้วก็ได้ผักกับก็เป็นผักคอสนี่แหละเนาะ แล้วก็อันนี้เรดคอส แล้วก็ได้ถั่วฝักยาวเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวกับสาวสกลเด้อจ้า โอ้ย ใส่มะนาวนำนะ มะนาวหอมๆ ตอนบีบเนาะ อร่อยอะ <laughs> ตอนปรุง ตอนเฮ็ดบ่ได้ซิม แซ่บ สาวสกลได้กุ้งอันนี้มา เขาขายเป็นแพ็ค 230 บาท ลืมนับโตมันเนาะ จักได้จักโต โตใหญ่อยู่ได้พี่น้อง เขาแกะให้เฮาเรียบร้อยเลย แกะเปลือกแล้วก็ผ่าหลังเรียบร้อย สาวสกลมาถึงก็ล้าง แล้วก็แช่น้ำโซดา แล้วก็เอามาลวก แล้วก็มาปรุง เนื้อกุ้งมันหวานๆ เฮาลืมเอาซ้อนมา เฮากะใช้อันนี้แหละ <laughs> ใช้อันนี้เป็นซ้อนแทนเนาะ นี่ ว้าว พี่น้อง โอ้ย ข้าวคั่วหอมๆ สาวสกลคั่วเอง คั่วถิ่มไว้ เผื่อได้ใช้แบบนี้แหละ อยากลาบอยากหยังแบบนี้นะ มันก็เวลามีมันจั่งบ่ยาก บ่แม่นกลางคืนแล้วมานั่งคั่วข้าวคั่วตำโป๊กๆๆเนาะ เกรงใจคนข้างบ้าน น้ำมะเขือเทศพุ่ง สาวสกลกะอิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องมากินลาบกุ้งเนาะ ลาบกุ้งสุก จั่งใดสาวสกลก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสาวสกล เป็นกำลังใจให้สาวสกลทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าเด้อ ตอนนี้เพื่อนใหม่เข้ามากดติดตามสาวสกลหลายขึ้น สาวสกลดีใจหลายจ้ะ สาวสกลขอบคุณอีหลี ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนไม่เจ็บไม่จน สุขภาพแข็งแรงจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ